ข่าวดีเตรียมเพิ่มเงิน เข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 รับ 700 บาทต่อเดือน เช็ค 3 ช่องทางเช็คสิทธิรับบัตรก่อนพลาด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะบิ๊กป้อมสั่งเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 500-700 บาทต่อเดือน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทางด้านฝั่งกระทรวงการคลังห่วงใช้งบมหาศาลหลังคาดผู้รับสิทธิอาจเพิ่มถึง 20 ล้านคน แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลกล่าวว่า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ผ่านมาพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี สั่งการให้กระทรวงการคลังไปพิจารณาหาแนวทางเพิ่มเงินอุดหนุนค่าครองชีพแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ที่จะเริ่มเดือนมีนาคมนี้ โดยอยากให้เพิ่มเป็นคนละ 500-700 บาทต่อเดือน จากปัจจุบันที่ได้รับคนละ 200-300 บาทต่อเดือน ทั้งนี้เพื่อให้ช่วยเหลือลดรายจ่ายแก่ผู้มีรายได้น้อย ที่กำลังเผชิญปัญหาค่าครองชีพราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยกระทรวงการคลังยังไม่มั่นใจว่าจะปรับเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการรอบใหม่ได้ตามที่สั่งการมาหรือไม่ เพราะการเพิ่มวงเงินอุดหนุนจะต้องใช้งบประมาณเพิ่มมหาศาล นอกจากนี้กระทรวงการคลังกำลังพิจารณาปรับรูปแบบการให้สวัสดิการด้านอื่นให้สอดคล้องกับการใช้งานของประชาชนมากขึ้น เช่นหมวดสวัสดิการช่วยเหลือค่าเดินทาง จะมีการใส่วงเงินให้สามารถเลือกขึ้นรถไฟฟ้า รถเมล์รถไฟหรือรถบขส.ได้เลย จะไม่แยกช่องวงเงินเป็นค่ารถไฟค่ารถบขส.เหมือนก่อน เนื่องจากที่ผ่านมาคนจนตามต่างจังหวัดไม่มีสิทธิใช้รถสาธารณะได้มากเท่ากับคนจนในกทม.และปริมณฑล ทำให้เหลือวงเงินค่ารถไฟรถบขส.ค้างไม่ได้ใช้จำนวนมาก ทางด้านนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวว่า คาดว่าจะได้รับรายชื่อผู้สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาถึงมือในเร็วๆนี้ จากนั้นจะมีการประกาศรายชื่อผู้ได้รับสิทธิและไม่ได้รับสิทธิโดยเร็ว อาจจะภายในต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้ โดยรายชื่อใครผ่านการตรวจสอบ ก็จะได้รับและเริ่มใช้สิทธิตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป ส่วนคนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบ หากเห็นว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง คลังก็ยังเปิดโอกาสให้มีสิทธิอุทธรณ์ได้ ซึ่งหากอุทธรณ์แล้วผ่านก็จะได้รับสิทธิย้อนหลังด้วย ส่วนสวัสดิการที่จะมอบให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะมีการปรับแตกต่างจากเดิมแน่นอน แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ โดยจะต้องดูความเหมาะสมของงบประมาณ จำนวนผู้ได้รับสิทธิและความจำเป็นที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ นอกจากนี้คลังกำลังพิจารณาแนวทางการถ่ายโอนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐของผู้ได้รับสิทธิบัตรในปัจจุบันไปสู่การได้รับรอบใหม่ เพราะบัตรเดิมจะสิ้นสุดอายุในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ และบัตรใหม่จะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป แต่รูปแบบจะไม่มีการจัดทำเป็นบัตรสวัสดิการ แต่จะให้ใช้บัตรประชาชนแทนได้เลย จึงจะต้องมีการนำข้อมูลของผู้ได้สิทธิเดิมเข้าไปยังบัตรใหม่ด้วย โดยช่องทางที่จะตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ 3 ช่องทางดังนี้ 1. ตรวจสอบด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ https:// บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ https://welfare.mof.go.th 2. หน่วยรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานได้แก่ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารกรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยา 3. โทรศัพท์สอบถามได้ที่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง และ call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลังจากการวันประกาศผลผู้ลงทะเบียนที่ผ่านคุณสมบัติแล้ว จะต้องไปยืนยันตัวตนณธนาคารตามที่กระทรวงการคลังกำหนด จึงจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์ สมาร์ทการ์ดได้ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ